สั้นๆอีกทีหนึ่งผมชื่อรณกรแสวงผลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเรนะครับ ก็ ณปัจจุบันก็คือดูแลในเรื่องของ การกำหนด direction แล้วก็การวางแผนกลยุทธ์ทั้งหมดในการขยาย แล้วก็พัฒนาคู่ค้าทางธุรกิจในส่วนของบริการนะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ ecosystem เนี่ยหรือตัวเลือกในการเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้ของทุกท่านเนี่ยมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แล้วเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในตลาดค้าปลีกในประเทศไทยนะครับ ผมเองก็อาจจะใช้เวลาช่วงนี้ประมาณสักแค่ประมาณสักสิบนาทีนะครับ ให้ทุกท่านเห็นภาพ ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็คง เราจริงๆทุกวันนี้ผมว่าโมเดลธุรกิจเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยมันมีเยอะจริงๆนะ เพราะทุกคนก็พยายามอยากจะสร้างเม็ดเงินในโลกที่มันเทคโนโลยีมันก้าวล้ำไปนะครับ แต่คนที่ทำไอเดียให้มันปรากฏขึ้นจริง แล้วมันจับต้องได้เนี่ยจริงๆถ้าเทียบจริงๆมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสตาร์ทอัพ นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในแพลตฟอร์มของเราตอนนี้เนี่ยนะครับผมอัปเดตให้ดูนิดนึงนะครับ ล่าสุดนะครับ โอเค นะครับ อันนี้นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเราเนี่ยนะครับเราเปิดตัววันที่ สิบหก เมษายนนะครับ นะครับในส่วนของคู่ค้าทางธุรกิจเนี่ยเราเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม นะครับจนถึงวันนี้ก็ สอง เดือนกับอีกไม่กี่วันเนาะ นะครับตอนนี้ก็ อย่างเป็นทางการเรามีคู่ค้าทางธุรกิจนะครับทั้งหมด สองร้อยเก้า คู่ค้า นะครับเป็นคู่ค้าที่เป็นแบรนด์รายใหญ่มี สิบเอ็ด รายนะครับ แล้วก็มีธุรกิจทั้งหมดมี สิบเอ็ด หมวดธุรกิจนะครับแล้วก็ในเดือนนี้ผมจะเปิดหมวดธุรกิจเพิ่มอีกอย่างน้อยประมาณ ห้า หมวด นะครับเพื่อให้มันครอบคลุมกับชีวิตประจำวันของทุกท่าน นะครับสั้นๆนิดนึงนะครับว่ามีแบรนด์รายใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็แบรนด์ทั้งหมดเนี่ยคำว่ารายใหญ่หรือว่าเราเรียกอีกอย่างนึงว่าเป็น brand magnet ละกันคือพูดชื่อมาคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักนะครับไล่ตั้งแต่วิลล่ามาร์เก็ตนะครับพิซซ่าฮัทร้านอาหารสีฟ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แม่สีเรือนนะครับร้านตัดผม Hair Expert นะครับ ร้านกาแฟเมโซนะครับศูนย์แว่น iLab ร้านเบเกอรี่ชื่อ Bake Brothers นะครับ ร้านสปา Let's Relax นะครับของสยาม Wellness Group นะครับร้านยาคุณโทสนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานมีใครได้มีโอกาสไปดินเนอร์กับคุณบุญชัยบ้างไหมครับขอดูมือนิดนึงนะครับเมื่อวานอาหารอร่อยไหมครับ นะครับวิวสวยไหมครับ เมื่อวานเดี๋ยวอัปเดตให้ทุกท่านให้เห็นภาพอีกนิดนึงเมื่อวานมีเป็นอีเวนต์ Exclusive นะครับก็คือว่าเราก็เชิญ ทาง Pacer หลายๆท่านนะครับไปดินเนอร์ร่วมกันล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ชื่อเรือเจ้าพระยา Princess นะครับก็เลยถือโอกาสเปิดตัวเป็นทางการเลยนะครับก็เรือเจ้าพระยา Princess ก็เป็น partner กับเราแล้วนะครับทุกท่านก็สามารถ ไปล่องเรือนะครับพาครอบครัวพาเพื่อนๆนะครับไปใช้บริการแล้วก็ได้คะแนนกลับมาแล้วคำนวณมาเป็น compensation plan ได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้ผมก็อยากจะให้ทุกท่าน สั้นๆนิดนึงนะครับ ในแอปพลิเคชัน มีใครได้เข้าไป มีใครยังอาจจะยังไม่เคยเข้าไปในส่วนของ e-voucher มีไหมครับ น่าจะมีนิดหน่อยนะครับ สำหรับท่านที่เข้าไปแล้วนะครับ ผมอาจจะใช้เวลาสักประมาณ สอง นาทีให้เห็นฟีเจอร์ทั้งหมดนะครับ จะได้พอจะรู้ว่า เอ้ย ร้านไหนอยู่ตรงไหน แล้วว่าเราแบ่งสัดส่วนในแอปยังไงนะครับ เวลาเราเข้ามาในหน้าแอปพลิเคชันนะครับ ในหน้าหลักจะเป็นหน้านี้นะครับ ให้เลือกมาที่ e-voucher ข้างล่างอ๋อขอโทษครับ เห็นไหมครับ นะครับ ส่วน e-voucher เนี่ยก็จะเป็นส่วนของคู่ค้าที่เป็นบริการทั้งหมดนะคำว่าบริการในความหมายนี้ก็คือเอ่อไม่ใช่เป็นสินค้าที่ขายหน้าแอปพลิเคชัน นะครับ ก็คือเป็นลักษณะที่ว่าลูกค้าก็คือพวกเราเนี่ยนะครับเข้าไปใช้บริการเหมือนปกติเลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากการชำระเงินด้วยเงินสดหรือบัตรเครดิตเนี่ยให้เป็นเอ่อเป็น e-voucher นะครับ ก็คือจ่ายเงินมาในแอป Moomall ก่อนนะครับ เพื่อได้ e-voucher ไป นะครับ แล้วก็ แบรนด์ยอดนิยมก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ไล่ตามนี้เลยนะครับ เรียงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นเราแบ่งตามหมวด นะครับ แบบนี้นะครับ มีหมวดร้านอาหาร คาเฟ่เครื่องดื่ม คลินิก สปาความงาม ร้านตัดผม ร้านขายยา คาร์แคร์นะครับ ก็ทุกท่านลองไป ไล่ดูได้นะครับ จุดสำคัญก็คือว่า ในการใช้ voucher ของเราเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าอย่างเมโซละกันนะครับ เราไปที่ร้านกาแฟเนาะนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตอนเราไม่จำเป็นต้องซื้อไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตอนที่เราไปใช้บริการจริง พอบิลออกมาสมมติกินกาแฟกินลาเต้คาปูชิโน่สองแก้ว สมมุติว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท เราก็พิมพ์จำนวนเงินไปเลยเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็จ่ายเงินออนไลน์ เรียบร้อยนะครับ พอชำระเงินเสร็จนะครับ เอ่อ voucher ของเรานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตว่ามุมบนขวาจะมีรูปคล้ายๆคูปองนะครับ แตะเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น voucher ที่เราซื้อขึ้นมานะครับ ทีนี้เราไปดูกันนะครับ เวลา voucher ที่ซื้อแล้วนะครับ ก็จะเป็นแสดงขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ นะครับ อ่ะ อันนี้ใช้แล้วเห็นไหมครับ เราก็แค่ยื่น voucher ตัวนี้ให้กับที่หน้าร้าน พนักงานที่เป็นคู่ค้าของเราเขาก็จะมาทำการสแกนนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ง่ายมากก็คือว่าเราสามารถลิงก์ผ่านกับ ไลน์ แอปพลิเคชันได้นะครับ ใช้ฟังก์ชันเพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code ก็สแกนแล้วบันทึกรายการได้เลยนะครับ ดังนั้นทุกท่านถ้าเกิดว่าเราเองเรามีเอ่อเพื่อนคนที่รู้จักที่เปิดธุรกิจต่างๆอยู่และอยากจะมาเข้าร่วมนะครับ เขาก็ทำการบันทึกรายการได้ง่ายๆ ด้วยการแค่ใช้ ไลน์ สแกนก็จบละ นะครับ แค่นี้เราก็จะได้คะแนนกลับมาละนะครับ ผมอยากจะแชร์นิดนึงนะครับ อันนี้เป็น voucher ที่ผมใช้แล้วในช่วงเดือนก่อน นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านใกล้ๆอพาร์ตเมนต์กับออฟฟิศนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างเช่นร้านกาแฟเช็คอิน ใครเคยเห็นแล้วบ้างอยู่ข้างๆออฟฟิศนะครับ ก็ไปใช้บริการได้นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร แซบซีฟู้ดนี่อยู่ตรงแถวแถวนางลิ้นจี่ก็ใกล้ๆเหมือนกันเดินไปถึงนะครับ อย่างเช่นเดือนที่ผ่านมาผมก็ กินไปกินมาไม่คิดอะไรก็แค่เปลี่ยนรายจ่ายเราก็มีคะแนนประมาณสัก สี่ห้าสิบ คะแนนละ นะครับแสดงว่าเราก็เหลืออีกคะแนนแค่ไม่กี่คะแนนเองสักประมาณเท่าไหร่แปดสิบ นะครับเออเดี๋ยวนะเออใช่นะครับประมาณประมาณ เจ็ดแปดสิบ คะแนนในการเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน นะครับมันก็จะย่นเงินที่ต้องใช้ มันก็เป็นชีวิตประจำวันเรามากขึ้นนะครับแล้วผมให้คำมั่นว่าคู่ค้าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับทุกวันนี้เรามีแค่สองร้อยนะครับแต่ก็เป็นตัวเลขในสองเดือนแรกนะครับเอ่อผมคิดว่าต้นปีหน้าก็เป็นหลักพันละ นะครับแล้วก็จริงๆผมเองก็มีภาพในใจว่าอยากจะให้ไม่ต่ำกว่าหมื่นคู่ค้าแน่นอนในประเทศไทยนะครับ เราอยากให้ภาพเนี่ยมันเป็นภาพแบบนี้ นะครับ เวลาเราเปิดแผนที่มานะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการให้มันเกิดขึ้นในแพลตฟอร์มของ Moomall นะครับ ทุกประเภทธุรกิจนะครับทุกสเกล แล้วก็ทุกพื้นที่นะครับทุกสี่แยกไฟแดงนะครับเราสามารถเก็บคะแนนได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ร้านอาหารร้านกาแฟจนไปถึงซักรีดจนไปถึง ร้านไอทีเสริมสวยทุกอย่างนะครับหรือว่าแม้กระทั่งธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่ ธุรกิจอื่นทำได้ยากเช่นธุรกิจการศึกษาเดี๋ยวในช่วงเดือนนี้เราก็จะมีมีสีสันเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับก็จะมีเจ้าของธุรกิจที่เป็นคลาสคอร์สต่างๆโรงเรียนสอนกอล์ฟโรงเรียนสอนภาษาเข้ามานะครับแบบนี้นะครับรวมถึงประกันชีวิตแบบที่คุณคิวเล่าให้ฟังนี่ก็อยู่ใน pipeline ที่เรากำลังจะดีลให้เข้ามาอยู่นะครับเป็นแบบนี้นะครับจริงๆวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องอยากจะเล่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าผมคิดว่า ด้วยวันนี้เวลาค่อนข้างกระชั้นนิดนึงเนาะนะครับผมเองอาจจะมี topic หลายอย่างที่จะได้แบ่งปันกับทุกท่านอาจจะเป็นในงานรถโชว์นะครับผมเล่าให้ทุกท่านฟังว่า อ่ะอันนี้ขอย้อนกลับมานิดนึงอันนี้คือคือหมวดธุรกิจที่เราจะเปิดนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับมีสตรีทฟู้ด นะครับ ร้านแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านะครับร้านแว่นตาร้านซักรีดร้านไอทีทุกประเภทนะครับแล้วก็โรงเรียนคอร์สเรียนคลาสเรียน นะครับ นะครับ อืมนะครับ สิ่งที่โอเคให้ทุกท่านถ่ายรูปก่อนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ สิ่งที่ผมจะจะทำต่อไปซึ่งซึ่งจะมีนัยสำคัญก็คือโรดโชว์กับร้านค้าที่เข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรนะครับเราก็จะรวมพลังกันนะครับในการที่สำหรับ ทีมงานหรือว่าสำหรับ กลุ่มกลุ่มใดนะครับที่อยากจะได้การ training หรือว่าข้อมูล Insight นะครับเราก็นัดกันได้เลยนะครับแต่ว่าขอสเกลอย่างน้อยสักสามสิบห้าคนแล้วเราใช้สถานที่ เราเปลี่ยนจากสถานที่ที่เป็นห้องประชุมไปเป็นร้านอาหาร ร้านค้าที่เป็นพันธมิตร แล้วเราก็มาสะสมคะแนนร่วมกันอุดหนุนร้านค้าด้วย แล้วเราก็ได้ความรู้ได้เอ่อได้วิสัยทัศน์กลับไปด้วยนะครับ ผมเองก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับ แล้วก็วันนี้คงสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามาอัปเดตกันทุกครั้งก็จะจะให้คำมั่นว่าทุกครั้งที่ออกมาก็จะมี Good News เสมอนะครับ จะมี partner รายใหญ่ใหม่ ๆ เข้ามานะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวขอให้สัญญาเสร็จในช่วงไม่เกินสัปดาห์หน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอ่ออัปเดตข้อมูลใน ไลน์ Official ของ partner รายใหญ่ประจำเดือนตุลาคม อย่างน้อยจะมีสัก สามถึงสี่ รายแน่นอนดีไหมครับ
ดี
นะครับ โอเค ถ้างั้นวันนี้ขอตัวแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณเรมากๆเลยนะคะ ค่ะ